เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบทางตอนนอกของดัลลัส รัฐเท็กซัสคู่บ่าวสาวเพิ่งกลับมาจากการฮันนีมูน เจ้าสาวหญิง มุสลิมวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชื่อเลลาฮัสสัน เพิ่งแต่งงานกับนักธุรกิจผู้มั่งคั่งชื่อริชาร์ด คอลลิน วัย สี่สิบเอ็ด ปีงานแต่งงานของพวกเขาจัดขึ้นเมื่อ สาม สัปดาห์ก่อน โดยมีเพื่อนสนิทและครอบครัวอยู่รอบข้างเลล่าซึ่งมาจากมิชิแกนได้ย้ายมาอยู่ที่เท็กซัส หลังจากมั่นหมายเรื่องราวที่กระทันหันและน่าเศร้าของคู่รักจะทำให้ชุมชนของพวกเขาตกใจและต่อมาทั้งประเทศเลล่า ฮัดสันเกิดและเติบโตในเมืองดีบอร์น รัฐมิชิแกนในครอบครัวมุสลิมที่เคร่งครัด เธอเป็นน้องคนสุดท้องในพี่น้องสามคน และเป็นที่รู้จักในชุมชนของเธอว่าเป็นคนสุภาพเคารพผู้อื่น และมุ่งมั่นกับการศึกษาเธอเพิ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านสาธารณสุข และกำลังเตรียมตัวเริ่มงานใหม่ในเท็กซัสเพื่อนของเธออธิบายว่าเธอเป็นคนใจดีและเป็นส่วนตัวชอบ ที่จะเก็บชีวิตส่วนตัวให้ห่างไกลจากความสนใจของสาธารณะริชาร์ด คอลลินในทางกลับกันมาจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน โดยสิ้นเชิงเขาเป็นนักธุรกิจ และนักลงทุนวัย สี่สิบเอ็ด ปีที่สร้าง ความมั่งคั่งจากอสังหาริมทรัพย์ และการพัฒนาซอฟต์แวร์ตั้งอยู่ในดัลลัส รัฐเท็กซัสริชาร์ด เคยหย่าร้างมาแล้วสองครั้ง และมีลูกชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับแม่ของเขา แม้ว่าเขาจะล้มเหลวในการแต่งงานถึงสองครั้งเขาก็ยังคงรักษาภาพลักษณ์สาธารณะของความสำเร็จความมั่นคง และความใจบุญไว้ได้เขามักบริจาคให้กับองค์กรการกุศลในท้องถิ่น และเป็นที่รู้จักในหลายวงการธุรกิจวิถีชีวิตของเขาหรูหรามักเต็มไปด้วยกิจกรรมสังคมการท่องเที่ยวที่มีราคาแพงและการซื้อของที่มีระดับ ทั้งสองพบกันผ่านแพลตฟอร์มเครือข่ายมืออาชีพ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง อีลากำลังมองหาคำแนะนำในการเริ่มต้นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มุ่งเน้นด้านสุขภาพของผู้หญิงริชาร์ดเสนอที่จะช่วยและอย่างรวดเร็วก็เริ่มสนใจมากกว่าความสำเร็จในอาชีพของเธอ เขาถูกดึงดูดโดยความฉลาดบุคลิกที่สงบและค่านิยมที่แข็งแกร่งของเธอแม้จะมีภูมิหลังที่แตกต่างกันพวกเขาก็เริ่มออกเดทกันความสัมพันธ์ของพวกเขาพัฒนาอย่างรวดเร็ว ภายในสามเดือนริชาร์ดขอแต่งงานอีลาลังเลในตอนแรกสมาชิกในครอบครัวบางคนของเธอเป็นห่วงเกี่ยวกับช่องว่างอายุและความแตกต่างทางวัฒนธรรมอย่างไรก็ตาม หลังจากการพูดคุยและการให้ความมั่นใจหลายครั้งเธอก็ยอมรับริชาร์ดตกลงที่จะเคารพความเชื่อทางศาสนาของเธอรวมถึงการเลือกใส่ฮิญาบและความมุ่งมั่นต่อค่านิยมบางประการของเธอ เขายังเข้าร่วมงานวัฒนธรรมบางงานกับครอบครัวของเธอด้วยเพื่อพยายามสร้างความสัมพันธ์งานแต่งงานจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ในพิธีเล็กๆที่ผสมผสานประเพณีทั้งสองวัฒนธรรมอีลาสวมชุดขาวเรียบง่ายพร้อมผ้าคลุมศีรษะแบบดั้งเดิมส่วนริชาร์ดสวมสูทเรียบง่าย งานนี้มีญาติสนิทและเพื่อนร่วมงานบางคนของริชาร์ดเข้าร่วม หลังจากพิธีการเสร็จสิ้นคู่บ่าวสาวได้บินไปยังรัฐแอริโซนาเพื่อฮันนีมูนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่รีสอร์ทหรูพวกเขากลับมาที่ดัลลัสในต้นเดือนมีนาคมและย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านขนาดใหญ่ของริชาร์ดในชุมชนที่มีการรักษาความปลอดภัย ในตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุขอีล่าใช้เวลาของเธอในการเตรียมตัวเริ่มงานใหม่ตกแต่งบ้านและบางครั้งก็อาสาสมัครที่ศูนย์พักพิงผู้หญิงในท้องถิ่นริชาร์ดยังคงบริหารธุรกิจของเขาแต่เริ่มทำงานจากที่บ้านบ่อยขึ้นสำหรับคนภายนอกพวกเขาดูเหมือนคู่รักที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอย่างไรก็ตามเพื่อนบางคนของอิล่าสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในพฤติกรรมของเธอ เธอกลายเป็นคนห่างเหินมากขึ้นในระหว่างการโทรศัพท์และไม่แชร์รายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเธอเหมือนที่เคยทำเมื่อถูกถามเธอมักจะบอกว่าไม่มีอะไรแค่ยุ่งกับชีวิตแต่งงานและเตรียมตัวสำหรับงานไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนของปัญหาไม่มีการทะเลาะวิวาทต่อหน้าสาธารณะไม่มีรอยฟกช้ำที่มองเห็นได้ไม่มีการร้องเรียนหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตอีลาได้ไปที่คลินิกการแพทย์ท้องถิ่นเพื่อตรวจสุขภาพตามปกติเธอถูกบอกว่าเธอท้องได้ประมาณหกสัปดาห์ตามบันทึกทางการแพทย์เธอไม่ได้บอกข่าวนี้กับใครเลยแม้แต่ริชาร์ดแต่วันที่ตั้งครรภ์ตามประวัติสุขภาพของเธอนั้นน่าจะเกิดขึ้นก่อนงานแต่งงานสิ่งที่เกิดขึ้นในวันถัดไปจะก่อให้เกิด คำถามที่ร้ายแรงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของริชาร์ดความปลอดภัยของอิลล่าและสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเบื้องหลังประตูปิดของบ้านที่เงียบสงบของพวกเขา ในเช้าวันที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม อิลล่าได้รับโทรศัพท์จากคลินิกสุขภาพสตรีที่เธอได้ไปเยี่ยมชมเมื่อไม่กี่วันก่อนพยาบาลบอกเธออย่างอ่อนโยนว่าผลการทดสอบการตั้งครรภ์ออกมาเป็นบวกอิลาที่ตกใจถามคำถามเพื่อขอความกระจ่างเล็กน้อยพยาบาลอธิบายว่าตามรอบประจำเดือนครั้งล่าสุดที่เธอรายงานและผลการตรวจเธอมีอาการตั้งครรภ์ประมาณหกสัปดาห์หลังจากวางสายโทรศัพท์อีลานั่งเงียบๆในห้องนั่งเล่นนานมาก เธอรู้สึกท่วมท้นไม่ใช่เพราะเธอไม่พอใจกับการตั้งครรภ์แต่เพราะช่วงเวลาหกสัปดาห์หมายความว่าการตั้งครรภ์น่าจะเกิดขึ้นก่อนที่เธอจะแต่งงานกับริชาร์ดซึ่งทำให้เกิดปัญหาส่วนตัวอย่างลึกซึ้งอีล่าเคยบอกริชาร์ดเสมอว่าเธอยังคงรักษาความบริสุทธิ์ก่อนแต่งงานตามความเชื่อทางศาสนาของเธอ ตอนนี้เธอต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากแบ่งปันความจริงหรือซ่อนมัน หลังจากคิดอยู่หลายชั่วโมงอีลาตัดสินใจที่จะซื่อสัตย์เย็นวันนั้นขณะที่ริชาร์ดกำลังนั่งดื่มในห้องทำงานของเขาเธอเดินเข้าไปนั่งตรงข้ามเขามีเรื่องที่ฉันต้องบอกคุณเธอเริ่มพูดเบาๆริชาร์ดเงยหน้าขึ้นจากแล็ปท็อปของเขาทุกอย่างโอเคไหมเธอหยุดชั่วครู่แล้วพูดว่าฉันไปคลินิกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉันตั้งครรภ์ค่ะริชาร์ดจ้องมองเธอด้วยความตกตะลึงคุณพูดจริงเหรอใช่ประมาณหกสัปดาห์แล้วมีการหยุดชั่วครู่ จากนั้นใบหน้าของริชาร์ดก็เปลี่ยนไปหกสัปดาห์เขาถามอย่างช้าๆเธอพยักหน้าสีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความประหลาดใจเป็นความสงสัย เราแต่งงานกันเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วอีลานั่งพยักหน้าอีกครั้งฉันรู้มีความเงียบระหว่างพวกเขา ดังนั้นคุณตั้งครรภ์ก่อนแต่งงานใช่ไหมเขาพูดเสียงเบาใช่เธอตอบอย่างตรงไปตรงมามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันวางแผนไว้มันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะจริงจังกันริชาร์ดลุกขึ้นและเดินข้ามห้อง มือของเขากำแน่นแต่เขาพยายามที่จะใจเย็น แล้วพ่อคือใคร เขาถามโดยไม่หันกลับมา เขาไม่ใช่คนที่ฉันติดต่อด้วยอีกต่อไปแล้ว มันเป็นครั้งเดียวเมื่อหลายเดือนก่อน ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันตั้งครรภ์จนถึงวันนี้ ไอล่าตอบด้วยเสียงที่มั่นคง ริชาร์ดหันไปทางเธอคุณบอกฉันว่าคุณยังบริสุทธิ์อยู่ อีลาเงยหน้าขึ้น ฉันไม่ได้โกหกเพื่อทำร้ายคุณฉัน พยายามที่จะก้าวต่อไปในชีวิตของฉัน ฉันไม่แน่ใจว่าจะอธิบายทุกอย่างยังไง ริชาร์ดเงียบไปครู่หนึ่ง อีลาสามารถเห็นว่าเขากำลังพยายามประมวลผลเรื่องนี้ นี่คือเหตุผลที่คุณอยากแต่งงานเร็วๆใช่ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ไม่ใช่ เธอตอบอย่างมั่นใจ ฉันไม่รู้ว่าฉันตั้งครรภ์จนถึงวันนี้ ฉันสาบาน เขาไม่ตอบสนองเขาออกจากห้องเดินเข้าไปในครัวและเทเครื่องดื่ม ให้ตัวเองอีกแก้วสองสามวันถัดมาในบ้านเงียบ และตึงเครียดริชาร์ดหยุดพูดคุยกับอีลายกเว้นคำตอบสั้นๆที่เย็นชาเขาไม่เข้าร่วมรับประทานอาหารกับเธออีกต่อไปหรือถามเกี่ยวกับวันของเธออีกแล้ว เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในสำนักงานหรือออกจากบ้านอีลาลองรักษาตารางชีวิตปกติแต่ระยะห่างทางอารมณ์กลับเพิ่มขึ้น ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมอีลาได้สารภาพกับพี่สาวของเธอผ่านข้อความเสียง เธอบอกว่าริชาร์ดกลายเป็นคนห่างเหินและโกรธหลังจากรู้เรื่องการตั้งครรภ์เธอไม่ได้บอกว่าเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่เธอยอมรับว่ามีบางอย่างที่รู้สึกแปลกๆเขาไม่ได้ตะโกนหรือทำตัวก้าวร้าวอีล่ากล่าวในข้อความแต่มีความเย็นชาที่ดวงตาของเขาซึ่งไม่เคยมีมาก่อนฉันไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรข้อความเสียงนั้นจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญในภายหลัง ในเช้าวันที่ สิบสอง มีนาคมอีลาส่งข้อความถึงน้องสาวบอกว่าเธออยากคุยกันอีกครั้งในคืนนั้นนี่เป็นข้อความสุดท้ายที่ใครก็ได้รับจากเธอ เย็นวันนั้นประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีริชาร์ดโทรหา เก้าถึงหนึ่งถึงหนึ่ง เขาบอกกับผู้ตอบรับว่าเขาพบภรรยาของเขาสลบอยู่ในห้องน้ำพยาบาลฉุกเฉินมาถึงภายในไม่กี่นาทีแต่ก็สายเกินไปแล้วอีลาถูกประกาศว่าเสียชีวิต ในที่เกิดเหตุ ในตอนแรกริชาร์ดบอกตำรวจว่าเธอลื่นล้มแต่เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มทำงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ไม่เข้ากัน รอยฟกช้ำที่ท้ายทอยเล็บมือหักและรอยจางๆที่คอของเธอห้องน้ำสะอาดเกินไปไม่มีน้ำอยู่บนพื้นในจุดที่เธอและจิลิลื่นด้วยร่างของเลลาถูกนำไปชันสูตรพลิกศพสาเหตุการเสียชีวิตจะได้รับการยืนยันภายหลังว่าเป็นการบาดเจ็บที่ศีรษะจากแรงกระแทกพร้อมกับหลักฐานการถูกฆ่าด้วยการรัดคอนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุตำรวจเริ่มพิจารณามันเป็นคดีฆาตกรรมและริชาร์ดคอลลินสามีใหม่ของเธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักของพวกเขา เมื่อการสอบสวนการเสียชีวิตของเลลาฮัสสันดำเนินไปชุมชนที่เงียบสงบในนอร์ทดัลลัสเริ่มให้ความสนใจ สิ่งที่เริ่มต้นจากการถูกอธิบายว่าเป็นอุบัติเหตุในบ้านที่น่าเศร้ากลับกลายเป็นศูนย์กลางของคดีฆาตกรรมอย่างรวดเร็วนักสืบจากกรมในอำเภอเคาน์ตี้ดัลลัสเริ่มรวบรวมหลักฐานและไม่นานความไม่สอดคล้องในคำให้การของริชาร์ดคอลลินก็เริ่มปรากฏขึ้นตั้งแต่แรกริชาร์ดยืนยันว่าเขาพบเลล่าที่หมดสติในห้องน้ำเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังขณะที่เขากำลังทำงานในสำนักงานที่บ้านและพบเธอนอนอยู่ใกล้อ่างอาบน้ำ เขาอ้างว่าเธอคงลื่นล้มและกระแทกศีรษะอย่างไรก็ตามทีมงานนิติวิทยาศาสตร์สังเกตว่าพื้นแห้งสนิท และไม่มีร่องรอยน้ำรอบอ่างอาบน้ำหรืออ่างล้างหน้าไม่มีร่องรอยของอีลาที่ลื่นล้มไม่มีรอยเปื้อนไม่มีของที่ถูกชนล้มไม่มีอะไรผิดปกติฉากนี้ดูเหมือนจะถูกควบคุมอย่างแปลกประหลาด ผลการชันสูตรพลิกศพยิ่งขัดแย้งกับเวอร์ชั่นของริชาร์ดมากขึ้น แพทย์นิติเวชพบสัญญาณของการบาดเจ็บทางกายที่ไม่สอดคล้องกับการตกจากที่สูง อีลามีแผลกะโหลกศีรษะแตกและบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังส่วนคอซึ่งบาดเจ็บเหล่านี้บ่งชี้ถึงการใช้กำลังอย่างตั้งใจนอกจากนี้รอยฟกช้ำเล็กน้อยที่คอของเธอและจุดเลือดออกในดวงตาของเธอแสดงว่าเธออาจถูกบีบคอก่อนที่จะถูกตีที่ศีรษะจนเสียชีวิต โทรศัพท์ของอีลาก็ถูกตรวจสอบเช่นการนักสืบพบข้อความเสียงที่เธอส่งให้พี่สาวของเธอเพียงหนึ่งวันก่อนที่เธอจะเสียชีวิต ในข้อความนั้นอีลาได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ในพฤติกรรมของริชาร์ดหลังจากบอกเขาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของเธอ เธอไม่ได้แสดงความกลัวแต่โทนเสียงของเธอจริงจัง นักสืบมองว่าข้อความนั้นเป็นสัญญาณเตือน เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนขุดลึกลงไปพวกเขาพบว่ากิจกรรมออนไลน์ของริชาร์ดในวันก่อนที่อีลาจะเสียชีวิตนั้นน่าสงสัยประวัติการค้นหาบนอุปกรณ์ส่วนตัวของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาได้ค้นหาคำถามเช่นจะรู้ได้อย่างไรว่าเริ่มตั้งครรภ์เมื่อไหร่ผู้หญิงสามารถปิดบังการตั้งครรภ์ได้หรือไม่และที่น่าตกใจคือวิธีทำให้การตายดูเหมือนอุบัติเหตุ การค้นหาเหล่านี้ถูกลบไปแล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์สามารถกู้คืนได้จากแคชของเบราว์เซอร์ตำรวจยังได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านด้วยเพื่อนบ้านคนหนึ่งรายงานว่าได้ยินเสียงดังตึงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีในคืนเกิดเหตุตามด้วยเสียงลากแปลกๆเพื่อนบ้านอีกคนบอกว่าเห็นริชาร์ดถือของบางอย่างที่ห่อด้วยผ้าขนหนูขนาดใหญ่จากห้องนอนใหญ่ไปยังห้องน้ำแขก ทั้งสองการสังเกตเห็นถูกแบ่งปันแบบไม่ระบุชื่อในตอนแรกแต่ภายหลังได้รับการยืนยันในระหว่างการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันครอบครัวของเลลาที่เสียใจอย่างยิ่งกับข่าวการเสียชีวิตของเธอได้บินมาจากมิชิแกนพี่สาวของเธอซามิราสงสัยว่ามีการเล่นสกปรกเกิดขึ้นทันที เธอบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าอีลามักจะระมัดระวังและมั่นคงเสมอโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมใหม่ๆเธอคงไม่รีบร้อนในห้องน้ำที่ลื่นซามิรากล่าวว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องริชาร์ดตกลงที่จะให้สัมภาษณ์กับตำรวจโดยสมัครใจระหว่างการสอบสวนนักสืบขอให้เขาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับค่ำคืนให้ฟังเขาดูสงบแต่คลุมเครือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เห็นอีลามาตั้งแต่ช่วงบ่ายก่อนหน้านั้นเพราะเขากำลังทำงานเขาปฏิเสธว่าไม่ได้มีการโต้เถียงกับเธอและยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าการตายของเธอเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้า แต่ความไม่สอดคล้องในไทม์ไลน์ของเขาเริ่มปรากฏขึ้นข้อมูลจากเสาสัญญาณโทรศัพท์แสดงให้เห็นว่าริชาร์ดได้ออกจากบ้านเป็นการชั่วคราวประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีซึ่งขัดแย้งกับคำกล่าวของเขาที่ว่าเขาอยู่ที่บ้านตลอดเวลาเมื่อถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ริชาร์ดกล่าวว่าเขาอาจจะออกไปขับรถสั้นๆเพื่อเคลียร์สมองแต่เขาจำไม่ได้ว่าไปที่ไหนเขายังปฏิเสธที่จะให้ตำรวจเข้าถึงโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งในสองเครื่องของเขาโดยอ้างว่าเป็นเรื่องส่วนตัวและใช้เฉพาะสำหรับงานเท่านั้นนักสืบได้รับหมายค้นโทรศัพท์เครื่องที่สองเผยข้อความที่ น่าน่ากังวลมากขึ้น การสนทนาที่ถูกลบกับหนึ่งในเพื่อนสนิทของริชาร์ดมีข้อความลึกลับที่ส่งมาสองวันก่อนที่อีลาจะเสียชีวิตฉันทำผิดพลาดที่รีบเร่งเรื่องนี้เพื่อนตอบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีการตอบกลับโทรศัพท์เครื่องนั้นมีข้อมูลตำแหน่งที่แสดงให้เห็นว่าริชาร์ดขับรถไปยังพื้นที่ห่างไกลทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่มีการรายงานการเสียชีวิตของเลลา เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมาสอบปากคำเขาอีกครั้งริชาร์ดได้จ้างทนายความแล้ว ตั้งแต่นั้น มาการสื่อสารทั้งหมด จะต้องผ่านที่ปรึกษากฎหมายไม่กี่วันต่อมาเขาถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าเป็นบุคคลที่น่าสนใจในคดีนี้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ห้า วันหลังจากการเสียชีวิตของเลล่าเขาถูกจับกุมที่บ้าน โดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆข่าวการจับกุมแพร่กระจายอย่างรวดเร็วสื่อท้องถิ่นรายงานคดีนี้อย่างละเอียดโดยเฉพาะเมื่อข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเริ่มปรากฏขึ้นเรื่องราวของหญิงสาวมุสลิมคนหนึ่งที่เพิ่งแต่งงานและตั้งครรภ์ถูกกล่าวหาว่าถูกสามีผู้มั่งคั่งฆ่าได้รับความสนใจจากสื่อระดับชาติ คำถามเริ่มเกิดขึ้นเกี่ยวกับว่าความลำเอียงทางวัฒนธรรมมีบทบาท ในการจัดการคดีของเธอในตอนแรก หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันถูกระบุว่าเป็นอุบัติเหตุในตอนแรก ในขณะที่เขาถูกจับกุมริชาร์ดถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตาย โดยเจตนาชั้นสองแต่ต่อมาอัยการได้ยกระดับข้อหาเป็นฆ่าคนตายโดยเจตนาชั้นหนึ่งโดยอิงจากหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการวางแผนล่วงหน้าฝ่ายอัยการโต้แย้งว่าการที่ริชาร์ดค้นพบการตั้งครรภ์บวกกับไทม์ไลน์การค้นหาออนไลน์ของเขาและหลักฐานดิจิทัลชี้ไปที่การกระทำที่มีเจตนาทางความรุนแรงในขณะเดียวกันครอบครัวของเลล่าก็เรียกร้องความยุติธรรมพวกเขาเริ่มแคมเปญชื่อ Justice for Ella ซึ่งได้รับการสนับสนุนในโซเชียลมีเดียและดึงดูดความสนใจต่อปัญหาที่เกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวความปลอดภัยของผู้หญิงและความสำคัญของการสอบสวนที่ไวต่อวัฒนธรรมคดีดำเนินไปอย่างรวดเร็วผ่านการพิจารณาคดีเบื้องต้น ขณะที่อัยการเตรียมที่จะพิสูจน์ว่าเหตุการณ์การเสียชีวิตของอีลานั้น ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการกระทำที่วางแผนไว้ซึ่งเกิดจากความโกรธความอิจฉาและความรู้สึกถูกหักหลังความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเมื่อชุมชนรอคอยการเริ่มต้นของการพิจารณาคดี โดยหวังว่าความจริงจะถูกเปิดเผยในศาลการพิจารณาคดีของริชาร์ด คอลลินเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่ศาลอาญาเคาน์ตี้ดัลลัส ห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยตัวแทนสื่อมวลชนสมาชิกของสาธารณชนครอบครัวที่โศกเศร้าของเลล่าและทีมกฎหมายของริชาร์ดฝ่ายอัยการและฝ่ายจำเลยนำเสนอเรื่องราวที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงฝ่ายอัยการเริ่มต้นด้วยคำแถลงที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา เลล่าฮัสสันถูกฆาตกรรมโดยสามีของเธอริชาร์ด คอลินเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากการแต่งงานของพวกเขาเพราะเธอเปิดเผยว่าเธอท้องก่อนการแต่งงานทางการกล่าวว่าริชาร์ดมองว่าการตั้งครรภ์นี้ไม่ใช่ของเขาเป็นการทรยศส่วนตัวและเป็นรอยด่างในชื่อเสียงของเขาตามที่ฝ่ายอัยการกล่าว การตอบสนองทางอารมณ์นี้ได้พัฒนาไปสู่การกระทำความรุนแรงที่มีการวางแผนไว้หลักฐานสำคัญที่ฝ่ายอัยการนำเสนอรวมถึงรายงานการชันสูตรพลิกศพที่แสดงให้เห็นถึงรอยช้ำจากแรงกระแทกและการบีบคอบาดแผลที่ไม่สอดคล้องกับการตกการค้นหาประวัติจากคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของริชาร์ดและโทรศัพท์มือถือเครื่องที่สองรวมถึงวิธีทำให้การตายดูเหมือนอุบัติเหตุข้อความเสียงของอีลาที่ส่งถึงพี่สาวของเธอในวันก่อนการตายของเธอซึ่งแสดงความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของริชาร์ดคำให้การจากเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงดังในคืนที่อีลาตายและเห็นการเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยในและรอบบ้าน ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สถานีบริการน้ำมันใกล้เคียงแสดงให้เห็นริชาร์ดขับรถออกจากบ้านคนเดียว ในช่วงเวลาสำคัญที่เขาอ้างว่าอยู่ภายในบ้านฝ่ายอัยการเน้นย้ำว่าแม้จะไม่มีพยานโดยตรงในการฆาตกรรมแต่พยานหลักฐานทางอ้อมได้สร้างรูปแบบที่ชัดเจนและสอดคล้องกันรวมถึงแรงจูงใจโอกาสและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับความผิดหนึ่งในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่สุดของการพิจารณาคดีเกิดขึ้นเมื่อซามิราน้องสาวของอีล่าถูกเรียกขึ้นให้การเธอพูดถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของพวกเธอแบ่งปันข้อความจากอีล่าและบรรยายถึงความตื่นเต้นของ น้องสาวเกี่ยวกับอนาคตของเธอ เธอกำลังเริ่มต้นบทใหม่ในที่สุดซามิรากล่าวพร้อมน้ำตาเธอเชื่อใจเขาเธอเชื่อว่าเขายอมรับอดีตของเธอและจะรักเธอในแบบที่เธอเป็น ในทางตรงกันข้ามฝ่ายจำเลยได้วาดภาพที่แตกต่างออกไป พวกเขาโต้แย้งว่าริชาร์ดตกใจและเจ็บปวดเมื่อเขารู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของอิลล่าแต่ไม่เคยใช้ความรุนแรงพวกเขาอ้างว่าอิลล่าลื่นล้มขณะกำลังออกจากอ่างอาบน้ำและริชาร์ดตกใจเมื่อพบว่าเธอสลบอยู่พฤติกรรมของเขาหลังจากเหตุการณ์นั้นตามที่ฝ่ายจำเลยกล่าวเป็นผลมาจากความสับสนและความบอบช้ำไม่ใช่ความรู้สึกผิดริชาร์ดขึ้นให้การในสัปดาห์ที่สามของการพิจารณาคดีน้ำเสียงของเขาสงบแต่เรื่องราวของเขายังคงไม่สอดคล้องกันเขายืนยันคำกล่าวเดิมของเขาว่าเขากำลังทำงานในสำนักงานที่บ้านได้ยินเสียงดังและพบอีลาตอบสนองไม่ ได้ในห้องน้ำเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตเขากล่าวว่า เขาจำไม่ได้ว่าได้ทำการค้นหาเหล่านั้น และแนะนำว่าอาจมีคนอื่น ทำการค้นหาเหล่านั้นแทนเขา เมื่อถูกแสดงบันทึก จี พี เอส ของการขับรถของเขาเขายอมรับว่าออกไปหายใจอากาศแต่ปฏิเสธว่าได้ทำลายหลักฐานใดๆในการซักค้านอัยการได้กดดันเขาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของอีลาและปฏิกิริยาของเขาต่อเรื่องนี้ ในตอนแรกเขาปฏิเสธว่าไม่รู้สึกไม่พอใจ แต่ต่อมาเมื่อถูกนำเสนอข้อความที่เขาลบไปแล้วถึงเพื่อนของเขาฉันทำผิดพลาดที่รีบทำเรื่องนี้ เขาเริ่มตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดทนายความของเขาคัดค้านหลายครั้งแต่ผู้พิพากษาอนุญาตให้การซักถามดำเนินต่อไปคุณมองว่าการตั้งครรภ์ของเลล่าเป็นความผิดพลาดหรือไม่อัยการถามไม่ใช่ริชาร์ดตอบหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งฉันแค่รู้สึกท่วมท้นมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวังไว้คุณตีเธอหรือเปล่าครับคุณคอลินไม่ฉันจะไม่มีวันทำร้ายเธอแล้วคุณจะอธิบายรอยช้ำบาดแผลที่กะโหลกศีรษะการทำความสะอาดรอยเย็บ อย่างไร ฉันไม่รู้ คำตอบนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยน ในการสรุปปิดคดีอัยการบอกกับคณะลูกขุนว่าพฤติกรรมของริชาร์ดก่อนและหลังการเสียชีวิตสะท้อนถึงการกระทำของชายคนหนึ่งที่พยายามปกปิดอาชญากรรม นี่ไม่ใช่การล้มลง อัยการกล่าวว่านี่เป็นปฏิกิริยาต่อความจริงซึ่งเขาไม่สามารถยอมรับได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะควบคุมและเลือกที่จะนิ่งเงียบ ฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่ารัฐไม่มีหลักฐานโดยตรงไม่มีอาวุธไม่มีการสารภาพไม่มีพยานและขอให้คณะลูกขุนพิจารณาความเป็นไปได้ของข้อสงสัยที่สมเหตุสมผล หลังจากการให้การเป็นเวลาประมาณ สามสัปดาห์และการพิจารณาเป็นเวลาสองวันคณะลูกขุนได้ข้อสรุปเป็นเอกฉันท์ริชาร์ดคอลลินถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมระดับแรกเสียงฮือฮาดังขึ้นในห้องพิจารณาคดีซามิราและพ่อแม่ของเธอเริ่มร้องไห้เบาๆริชาร์ดนั่งนิ่งหน้าของเขาซีดเซียวขณะที่ผู้พิพากษานัดหมายการพิจารณาคดีในสัปดาห์ถัดไปเหตุการณ์สำคัญการตัดสินของคณะลูกขุนได้ทำเครื่องหมายจุดสูงสุดทางอารมณ์และกฎหมายของคดีนี้หลังจากหลายเดือนของความตึงเครียดการคาดเดาและความไม่แน่นอน ความจริงตามที่กำหนดโดยศาลได้ถูกประกาศในที่สุดหนึ่งสัปดาห์หลังจากคำตัดสินว่ามีความผิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม การพิจารณาคดีลงโทษของริชาร์ดคอลลินได้จัดขึ้นที่ศาลแขวงดัลลัสแห่งเดิม ห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยผู้คนอีกครั้งสมาชิกในครอบครัวนักข่าว และสมาชิกของชุมชนมุสลิมท้องถิ่นเข้าร่วมด้วยความเงียบสงบรอคอยให้ผู้พิพากษาตัดสินชะตากรรมของริชาร์ดก่อนที่จะมีการตัดสินโทษผู้พิพากษาได้ให้โอกาสทั้งฝ่ายอัยการและฝ่ายจำเลยได้พูดคุยอัยการเริ่มต้นด้วยการยอมรับเส้นทางที่ยากลำบากที่ครอบครัวของอีลาต้องเผชิญนับตั้งแต่การเสียชีวิตของเธอ เขาได้กล่าวถึงว่าคดีนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียชีวิตเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการทรยศต่อความไว้วางใจและการใช้อำนาจในทางที่ผิด ในชีวิตคู่ที่เพิ่งเริ่มต้นเลลาฮัสสันเป็นหญิงสาวที่มีอนาคตสดใสเขากล่าวว่าเธอมีอนาคตอาชีพที่กำลังเติบโตครอบครัวใหม่และความหวังในการเป็นแม่ที่ถูกพรากไปจากเธอด้วยการกระทำที่โหดร้ายและคำนวณโดยคนที่สัญญาว่าจะปกป้องเธอ อัยการแนะนำให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดโดยอ้างถึงลักษณะของอาชญากรรม ที่มีการวางแผนล่วงหน้าความพยายามในการปกปิดและการขาดความสำนึกผิดของริชาร์ดทนายความฝ่ายจำเลยของริชาร์ดได้ทำการอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายเพื่อขอความเมตตาเขายอมรับว่าคณะลูกขุนได้ตัดสินแล้วแต่โต้แย้งว่าริชาร์ดควรได้รับโอกาสในการฟื้นฟูในที่สุดคุณคอลลินไม่มีประวัติอาชญากรรมมาก่อนเขากล่าวว่า เขาได้มีส่วนร่วมกับชุมชนสนับสนุนกิจกรรมท้องถิ่นและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากถูกจับกุมนี่ใหม่ น่าใช่ชายที่ถูกกำหนดด้วยความรุนแรงริชาร์ดได้รับโอกาสให้พูดเขายืนขึ้นอย่างช้าๆและหันหน้าไปหาผู้พิพากษาผมเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่ผมก่อขึ้นเขากล่าวผมรู้ว่าคำพูดของผมไม่มีทางลบสิ่งที่เกิดขึ้นได้ฉันไม่ได้วางแผนสำหรับเรื่องนี้เลย ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้และฉันขอโทษสำหรับวิธีที่ฉันจัดการทุกอย่าง ฉันหวังว่าฉันจะย้อนเวลากลับไปได้เขาไม่ได้เอ่ยชื่ออิล่าโดยตรงจากนั้นซามิราฮัสสันน้องสาวของอิล่าได้ออกมาแถลงการผลกระทบต่อเหยื่อถือรูปถ่ายของน้องสาวไว้ในมือข้างหนึ่งเธอพูดอย่างมั่นใจคุณไม่ได้แค่ฆ่าอิล่าเธอกล่าวขณะมองตรงไปที่ริชาร์ดคุณพรากลูกสาวจากพ่อแม่ของเธอพี่สาวจากครอบครัวของเธอ และแม่ในอนาคตจากลูกของเธอ คุณโกหกเธอและเมื่อเธอบอกความจริงกับคุณคุณตัดสินใจว่าเธอไม่สมควรมีชีวิตอยู่คำพูดของเธอทำให้หลายคนในห้องพิจารณาคดีน้ำตาไหล ในที่สุดผู้พิพากษาเอลิน่ามอริสก็ได้อ่านคำพิพากษาเธอพูดตรงไปตรงมาและชัดเจนคุณคอลินคุณได้รับความไว้วางใจจากมนุษย์อีกคนหนึ่งคุณได้รับการต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเธอยอมรับในความเชื่อของเธอ และได้รับความรักแทนที่จะให้เกียรตินั้นคุณกลับเลือกความรุนแรงคุณวางแผนการฆ่าเธอทำความสะอาดที่เกิดเหตุและพยายามหลอกลวงนักสืบนั่นไม่ใช่อุบัติเหตุนั่นคือการฆาตกรรม จากนั้นเธอได้ตัดสินโทษริชาร์ดคอลลินให้จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดริชาร์ดไม่มีปฏิกิริยาใดๆขณะที่คำพิพากษาถูกอ่านออกมาเขาถูกนำตัวออกจากห้องพิจารณาคดีในขณะที่มือถูกตรึงด้วยกุญแจมือและมีเจ้าหน้าที่ล้อมรอบซามิราโอบกอดพ่อแม่ของเธอขณะที่พวกเขาร้องไห้อย่างเงียบๆหลังจากการพิจารณาคดีอัยการเขตได้จัดการแถลงข่าวสั้นๆความยุติธรรมได้รับการบริการในวันนี้เธอกล่าว แต่ไม่มีอะไรสามารถซ่อมแซมความสูญเสียที่ครอบครัวนี้ประสบได้อย่างเต็มที่ เราหวังว่าคำตัดสินนี้จะส่งข้อความที่ชัดเจน ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไม่ว่าจะมีอำนาจหรือร่ำรวยเพียงใด ในวันถัดมาสำนักข่าวหลายแห่งได้รายงานเกี่ยวกับการตัดสินโทษคดีนี้กลายเป็นหัวข้อสนทนาทั่วประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มองค์กรสนับสนุนสตรีชุมชน ผู้อพยพ และองค์กรทางศาสนาหลายคนใช้เรื่องราวของเลล่าเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของความปลอดภัยการสื่อสารและความรับผิดชอบในความสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ที่ข้ามพรมแดนทางวัฒนธรรมและอารมณ์กระบวนการทางกฎหมายได้สิ้นสุดลงแล้วริชาร์ดคอลลินจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคุกแต่สำหรับคนที่รักเลล่าการเดินทางของความเศร้าโศกและการเยียวยายังคงดำเนินต่อไป การเสียชีวิตของเลล่าฮัสสันส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งไม่เพียงแต่ต่อครอบครัวและเพื่อนของเธอเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้คนมากมายทั่วประเทศที่ติดตามคดีของเธอด้วย สิ่งที่เริ่มต้นเป็นการแต่งงานที่เงียบสงบระหว่างคนสองคนจากโลกที่แตกต่างกันกลายเป็นการสนทนาทั่วประเทศเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวความไว้วางใจและความเข้าใจทางวัฒนธรรมสำหรับครอบครัวของเลล่าชีวิตจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิม พ่อแม่ของเธอกลับไปมิชิแกนหลังจากการพิจารณาคดีแต่ยังคงรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวในชุมชนผู้อพยพและชุมชนที่มีศาสนาพวกเขาก่อตั้งมูลนิธิเล็กๆในชื่อของเธอชื่อว่าเลเลแฮสเซอร์มออีอาฟันเพื่อสนับสนุนผู้หญิงมุสลิมที่เผชิญกับความท้าทายในความสัมพันธ์ที่มีการใช้ความรุนแรงมูลนิธิให้ทรัพยากรทางกฎหมายการให้คำปรึกษาและโปรแกรมการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและสัญญาณเตือนล่วงหน้าเกี่ยวกับอันตรายทางอารมณ์หรือร่างกายน้องสาวของซามิราเลล่ากลายเป็นเสียงที่แข็งแกร่ง ร่งในเรื่องนี้เธอเริ่มพูดที่งานท้องถิ่น มหาวิทยาลัย และแพลตฟอร์มออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องสาวของเธอ เธอเตือนผู้คนว่าการทารุณกรรมไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรุนแรงเสมอไปมันอาจเริ่มต้นด้วยการควบคุมความเงียบหรือการบงการข้อความของเธอชัดเจนมาก ถ้ามีอะไรที่รู้สึกไม่ถูกต้องให้พูดออกมาอย่ารออย่าหยุดเงียบ ในที่สาธารณะกว้างขวางกรณีของเลล่าได้จุดประกายการอภิปรายอย่างกว้างขวาง สำนักข่าวศูนย์ชุมชนและผู้ใช้โซเชียลมีเดียได้ถกเถียงคำถามเช่น เราจะรู้จักการทารุณกรรมทางอารมณ์ในระยะเริ่มต้นได้อย่างไร เราจะปกป้องผู้ที่ถูกแยกตัวหรือกลัวที่จะพูดออกมาได้อย่างไร ความคาดหวังทางวัฒนธรรม หรือศาสนาของเราบางครั้งถูกใช้เพื่อทำให้ผู้หญิงเงียบเสียงเรื่องราวของเลลายังกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหว ในองค์กรที่สนับสนุนสิทธิสตรีด้วยบางคนเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการกับรายงานเบื้องต้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครอบครัว โดยเฉพาะเมื่อไม่มีบาดแผลที่มองเห็นได้หรือสัญญาณชัดเจนของความรุนแรง คนอื่นๆทำงานเพื่อปรับปรุงบริการสำหรับผู้หญิงที่เพิ่งแต่งงานใหม่ และย้ายออกจากระบบสนับสนุนของพวกเขา ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อีล่าเคยประสบด้วยตัวเอง ในชุมชนมุสลิมอเมริกันเรื่องราวของเธอนำมาซึ่งความเศร้าโศก และการสะท้อนคิดผู้นำหลายคนเตือนชุมชนของพวกเขาว่าความปลอดภัยและศักดิ์ศรีของผู้หญิงต้องมาเป็นอันดับแรก และว่าความอัปยศทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีต หรือการตั้งครรภ์ที่ไม่คาดคิด ไม่ควรทำให้ชีวิตของผู้หญิงตกอยู่ในอันตรายมัสยิดบางแห่ง และองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเริ่มจัดเวิร์กช็อปเพื่อช่วยให้ผู้หญิงวัยรุ่นสามารถจัดการกับความปลอดภัยส่วนบุคคลความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ และพลศาสตร์การแต่งงานที่ดีต่อสุขภาพ แม้แต่ในชุมชนทางกฎหมายอัยการและผู้พิพากษาก็สังเกตเห็นว่าคดีนี้เกือบจะถูกมองว่าเป็นอุบัติเหตุ ในช่วงแรกๆ ในตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้มีการจัดการฝึกอบรม เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถระบุสัญญาณเตือนภัยของการทารุณกรรมที่ซ่อนอยู่และความพยายามในการปกปิดได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมในบ้านริชาร์ด คอลลินยังคงอยู่ในคุกรับโทษจำคุกตลอดชีวิตเขายื่นอุทธรณ์แต่ถูกปฏิเสธ ไม่มีการดำเนินการทางกฎหมายเพิ่มเติมในนามของเขาเขาไม่ค่อยพูดกับสื่อ และยังคงเงียบส่วนใหญ่ ตั้งแต่การพิจารณาคดีสำหรับผู้ที่รู้จักอิลล่าเป็นการส่วนตัวความทรงจำของเธอยังคงอยู่ในวิธีเล็กๆ แต่มีความหมายที่พวกเขาให้เกียรติแก่เธอ เพื่อนของเธอยังคงแชร์รูปภาพและความทรงจำออนไลน์ทุกปีในวันเกิดของเธอ เพื่อนร่วมชั้นเก่าจำเธอได้ว่าเป็นคนที่พูดเบาๆ แต่มีความมุ่งมั่น เสมอครอบครัวของเธอไปเยี่ยมหลุมศพของเธอเป็นประจำอ่านบทกวีวางดอกไม้ และอธิษฐาน เพื่อความสงบสุขชีวิตของอีลาสั้นแต่ทิ้งข้อความที่ยั่งยืนไว้ ความจริงมีความสำคัญความเงียบสามารถเป็นอันตรายได้ และผู้หญิงทุกคนสมควรที่จะรู้สึกปลอดภัยในบ้านของตนเอง โดยเฉพาะจากคนที่เธอไว้วางใจ